ปฏิจจสมุปบาทเป็นเรื่องลึกซึ้งเท่ากับเรื่องนิพพานดูก่อนราชกุมารความคิดข้อนี้ได้เกิดแก่เราว่าธรรมที่เราบรรลุแล้วนี้เป็นธรรมอันลึกสัตว์อื่นเห็นได้ยากยากที่สัตว์อื่นจะรู้ตามเป็นธรรมระงับและประณีตไม่เป็นวิสัยที่จะยังลงง่ายๆแห่งความตึกเป็นของละเอียดเป็นวิสัยรู้ได้เฉพาะบัณฑิต ก็สัตว์เหล่านี้มีอะไรเป็นที่มายินดียินดีแล้วในอะไรเพลิดเพลินแล้วในอะไรสำหรับสัตว์ผู้มีอะไรเป็นที่มายินดียินดีเพลิดเพลินในอะไรนั้นยากนักที่จะเห็นสิ่งนี้คือปฏิจจสมุปบาทกล่าวคือความที่สิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยแก่สิ่งนี้สิ่งนี้อิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปปาโท และยากนักที่จะเห็นแม้สิ่งนี้คือนิพพานอันเป็นธรรมเป็นที่สงบระงับแห่งสังขารทั้งปวงเป็นธรรมอันสลัดคืนซึ่งอุปาธิทั้งปวงเป็นที่สิ้นไปแห่งตันหาเป็นความจางคลายเป็นความดับไม่เหลือแห่งทุกข์หากเราพึงแสดงธรรมแล้วสัตว์อื่นไม่พึงรู้ทั่วถึงข้อนั้นจัเป็นความเหนื่อยเปล่าแก่เราเป็นความลำบากแก่เรา โอราชกุมารคาถาอันน่าเศร้าเหล่านี้ที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อนได้ปรากฏแจ่มแจ้งแก่เราว่าการนี้ไม่ควรประกาศทมที่เราบรรลุได้แล้วโดยยากทำนี้สัตว์ที่ถูกราคะโทสะปิดกั้นแล้วไม่รู้ได้โดยง่ายเลยสัตว์ผู้กำหนัดแล้วด้วยราคะอันความมืดห่อหุ้มแล้วจับไม่เห็นทมอันไปทวนกระแส อันเป็นธรรมละเอียดลึกซึ้งเห็นได้ยากเป็นอนุดังนี้ยังมีอีกสูตรหนึ่งซึ่งมีเนื้อความเหมือนกันกันกบข้อความข้างบนนี้แต่เป็นคำกล่าวของพระพุทธเจ้าวิปัสสีนำมาตัดเล่าโดยพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ดังต่อไปนี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสี ได้ทรงพระดำริว่าถ้าอย่างไรเราพึงแสดงธรรมเถิดดังนี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสีได้ทรงพระดำริอีกว่าธรรมที่เราบรรลุแล้วนี้เป็นธรรมอันลึกสัตว์อื่นเห็นได้ยากยากที่สัตว์อื่นจะรู้ตามเป็นธรรมระงับและประนีต ไม่เป็นวิสัยที่จะอย่งลงง่ายๆแห่งความตึกเป็นของละเอียดเป็นวิสัยรู้ได้เฉพาะบัณฑิตก็สัตว์เหล่านี้มีอะไรเป็นที่มายินดียินดีแล้วในอะไรเพลิดเพลินแล้วในอะไรสำหรับสัตว์ผู้มีอะไรเป็นที่มายินดียินดีเพลิดเพลินในอะไรนั้นยากนักที่จะเห็นสิ่งนี้คืออิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุบาท ปฏิจจสมุปบาทกล่าวคือความที่สิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยแก่สิ่งนี้สิ่งนี้และยากนักที่จะเห็นแม้สิ่งนี้คือนิพพานอันเป็นธรรมเป็นที่สงบระงับแห่งสังขารทั้งปวงเป็นธรรมอันสลัดคืนซึ่งอุปาิทั้งปวงเป็นที่สิ้นไปแห่งตันหาเป็นความจางคลายเป็นความดับไม่เหลือแห่งทุกข์หากเราพึงแสดงธรรมแล้วสัตว์อื่นไม่พึงรู้ทั่วถึง ข้อนั้นจักเป็นความเหนื่อยเปล่าแก่เราเป็นความลำบากแก่เราดังนี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายได้ยินว่าคาถาอันน่าเศร้าเหล่านี้ซึ่งพระองค์ไม่เคยสดับมาแต่ก่อนได้แจมแจ้งกับพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสีดังนี้ว่าการนี้ไม่ควรประกาศธรรมที่เราบรรลุได้แล้วโดยยากทานี้สัตว์ที่ถูกราคา โทสะปิดกั้นแล้วไม่รู้ได้โดยง่ายเลยสัตว์ผู้กำหนัดแล้วด้วยราคะอันความมืดห่อหุ้มแล้วจักไม่เห็นธรรมอันไปทวนกระแสอันเป็นธรรมละเอียดลึกซึ้งเห็นได้ยากเป็นอนูดังนี้แล